ตี 1พอดีเลย โอเค ตี 1 1 นาที ไม่นะ ตี 1 1 นาทีอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ โอเค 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 สติ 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 โอเค โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช็คเสียง test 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 โอเค เอาละค่ะ วันนี้เรามันเอ้ยเปิดให้คุณเลยโอเค สวัสดีคุณพี สวัสดีคุณเลลิม สวัสดีคุณเทนเทน สวัสดีคุณฟินาลสวัสดีคุณเลนจิ แล้วก็คุณพีอีกสักรอบ แล้วก็สวัสดีคุณเซเว่นไดด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการQ&A กันค่ะ เราได้ทำการถามอะไรสักอย่างลงไป ไม่สิหมายถึงว่าเราได้เปิดกล่องข้อความให้มาถามนะคะ ในทวิตเตอร์เราก็เลยจะมาตอบในไลฟ์นี้เลย ใช่แล้ว แล้วเราก็ต้องจำว่าเรา เอ๊ะ หรือเราต้องพิมพ์ แต่เราพิมพ์ช้า งั้นเราจะค่อยๆตอบไปทีละคำถามแบบว่าพูดไปเลยดีกว่า ไม่ตอบแล้วค่อยกลับไปตอบอย่างประดิษฐ์คำทีหลังดีไหมนะ หรืออะไรช่างมาเถอะ สวัสดีคุณอโลมาด้วยนะ ผมภูมิใจนะครับ ภูมิใจเอ้ยเขินเลย สวัสดีคุณเก่งคุงด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ วันนี้เราจะไปกันอย่างยาวๆเราจะไปกันอย่างเร็วๆค่ะทุกคน ใช่แล้วล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชาดอยด้วยนะ สวัสดีครับคุณเซ สวัสดีคุณเตนเตนค่ะ สวัสดีคุณคิซุเนะอิบุกิอ้อคุณเตนเตนสวัสดีไปแล้วนี่นะคุณเดโก้สวัสดีครับ สวัสดีนะ สวัสดี สวัสดีคุณชาซันซูนาโดเกะด้วยนะ โอเค เราจะไปที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บคำถามแรกที่มีคนถามมา เขาถามมาว่า ถ้าอยากจะฝึกร้องเพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ย อยากฝึกร้องเพลงอะไรในตอนนี้ เราลืมบอก manager ว่าเราจะไลฟ์นี่นะ manager ค่ะช่วยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ถ้าอยากฝึกร้องเพลงสักเพลง อยากฝึกร้องเพลงอะไรในตอนนี้เหรอ เราอยากฝึกร้องเพลงคือตอนนี้มีในใจเป็นthank you next นะโอเคงั้นเราจะพิมพ์ว่า thank you next ลงไปเลยแล้วกัน thank you next คือเราว่าร้องได้แต่ว่ายังไงดี ร้องได้แต่มัน N E ฮะ N E X T R thank you next ของ Ariana Grande Ariana Grande เนอะใช่ไหมวะ ฉันเขียนชื่อเขาถูกไหมเนี่ยโอเคถูกแล้ว yeah ตามนี้ เพราะว่าที่อยากร้องเพลงนี้ก็เพราะว่ามันเท่มากๆ แต่ว่าเราอยากจะใส่เนื้อเพลงของเราลงไปอย่างเช่นแบบว่าThought I end up with Lelim but it was in a match อะไรนั่นนะแต่ว่า เออใช่ คือสำเนียงฉันมันก็กระจอกมากด้วย เพราะฉะนั้นถ้าร้องได้อย่าง ร้องได้อย่างถูกหลัก ร้องได้ stress คำได้ถูกเราก็จะ happy มากๆเลยใช่มันจะดูหล่อเท่สุดๆไปเลย แล้วก็ ทำไมเรายังไม่นอนสวัสดีคุณก้อง1 2 3 4 9 9 10ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ YU ด้วยนะ YU นี่ใครวะสวัสดีนะสวัสดีสวัสดีคุณจตุพลด้วยนะสวัสดีคุณยาซาชิไซสวัสดีค่ะคุณพี่เซสวัสดีครับสวัสดีครับโดนพ่อปิดเราเตอร์เดี๋ยวมาย้อนดูหลังนะคะโอเคไม่เป็นไรนะเลมอนเต้สู้ๆ morning ครับ morning นะคุณเดลิว่าคากะคุณศักนันสวัสดีนะคุณยาซาชิชัยสวัสดีค่ะคุณจตุพลอาจหารบอกสวัสดีสักทีแล้วกันนะคะแต่คุณเซก็หล่อเท่อยู่แล้วนะนั่นสินะแล้วก็ที่เราพูดเร็วขนาดนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่าเราคิดว่าเราจะเปิดแค่30นาทีเพราะฉะนั้น มันแป๊บเดียวนะทุกคนโอเคมา ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลา4นาทีกว่าๆแล้ว ใช่แล้ว โอเค ข้อต่อไปก็คือ ช่วง ฮะเอ๊ะช่วงเวลาที่มีความสุขสินะแป๊บหนึ่งนะมันไม่คำถามมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย คำถามมันแกล้งฉัน ช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดก็คือตอนไหนครับ คือช่วงเวลาที่ คือช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ที่ไม่ได้อยู่ คนเดียว ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนขี้เหงาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยคิดว่า เรา เวลาที่เราชอบก็คือเวลาที่มีคนอยู่ด้วย ถึงเราจะเป็น introvert แบบว่าอยากอยู่คนเดียวแต่ ก็ไม่ได้คืออยากได้คนที่มาพูด ข้างๆหูอะไรแบบเนี้ยเอ้ยไม่ใช่พูดข้างๆหู <laughs> เออ ยังไงดีอะเรา เขาเรียกยังไงอะ ไม่รู้อะก็ อยู่ด้วยกันแค่นั้นอะนะ มันเร็วไปเดี๋ยวโอเคเข้า30นาทีจริงหรือเปล่าสงสัยต้องทำ อะไรเนี่ยทำหมอนกอบแคไว้ กอดแล้วล่ะขอโทษนะที่ทำให้เหงาช่วงนี้แต่ว่าเราคิดว่าช่วงเวลา30นาทีน่าจะพอแล้วล่ะสำหรับคำตอบมานะ โอเค แล้วก็ ถ้าไม่เป็น VTuber แล้วก็ไม่ติดเรื่องเงินอยากทำงานอะไรครับ เรา อยากเป็น นักวาดรูป ไม่ใช่วาดรูปการ์ตูนแต่เป็นวาดรูปแบบฟรีแลนซ์ไปเลยก็คือถ้าเราไม่ต้องห่วงเรื่องเงินไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยไม่ติดเรื่องเงินอะเราก็รวยใช่ไหมเราก็จะไม่เรียนแล้วแล้วเราก็จะออกมาวาดรูปออกมาอะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่าอยากเป็นนักวาดรูปค่ะ นักวาดรูป แบบแนว Illustrator แบบว่าก็คือวาดรูปฝึกฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ ให้เก่งๆไปเลยแล้วก็ อยากจะทำแอนิเมชันอยากจะทำอะไรคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเคยสัญญากับเพื่อนไว้ว่า จะต้องทำแอนิเมชันสักเรื่องให้ได้เลยแต่ ก็ต้องขอโทษเพื่อนคนนั้นด้วยเพราะว่า พอได้รับรู้ความจริงของการทำแอนิเมชันมันช่างยากเย็นเหลือเกินขอบคุณค่ะโอเค แล้วต่อไปก็ มีเรื่องอะไรใหม่ที่คิดว่าเราจำได้แต่ก็ลืมทุกที จำได้แต่ก็ลืมทุกทีน่าจะเป็นเรื่องเขียนบทพล็อตอะไรพวกนี้ค่ะแบบว่าตอนที่สมมติอย่างอาจารย์ให้หัวข้อว่าให้ไปคิดหนังแนวนี้มานะเป็นหนังแนวนี้เป็นหนังแนวนี้คือเราสามารถโต้ตอบกับเขาได้ทันทีเลยว่าเอ้ยเราอยากได้หนังแนวนี้นะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบมีพล็อตเรื่องในหัวอยู่ตลอดเวลาเราสามารถแบบว่าแต่งเรื่องขึ้นมาได้ทันทีทันใดแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ชอบจด เราคิดว่าตัวเองจำได้และสุดท้ายแล้วเราก็จำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คือ แนวเป็นพล็อต เรื่อง ที่ น่าสนใจ แต่ก็ ลืม จดไว้ ก็เลย ลืมไปเลยว่า จะแต่ง อะไร ยังไง มันขึ้นอยู่กับนิยายด้วยนะคือนิยายเมื่อก่อนเราก็แต่งใช่ไหมแล้วทีนี้มันจะคิดพล็อตได้ช่วงตอนดึกๆใช่แล้วคือตอนนั้นเป็นตอนที่เราปิดไฟนอนแล้วซึ่งไอ้สมองเวน <laughs> ไอ้เจ้าสมองเวนก็ตามนั้นแหละ เราก็เลยต้องลุกขึ้นมาแล้วก็โอเคหรือไม่ก็แบบจดเอาไว้ในโทรศัพท์แต่โทรศัพท์มันก็ไม่เร็วเท่าปากกาเนาะเราเป็นคนพิมพ์ช้าด้วยโอเค เรื่องที่น่าสนใจแต่ก็ลืมจดไว้ก็เลยลืมไปเลยว่าจะแต่งอะไรยังไงโอเค อ่ะ เอ๊ะ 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 ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ทำไมเราเปิด เอ๊ะ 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 ทุกคนคะเนี่ยเราหลุดเหรอ ก็ไม่หลุดนี่ ทุกคน เราอ่านไม่ได้ค่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ๊ะยังไง อ่ะ เราเข้าไม่ได้อ่ะ ทุกคนช่วยด้วย เราจะตอบยังไงอ่ะ เอ๊ะ เราแต่เราเข้าไอ้ที่ตอบคำถามไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะจะไปเข้า YouTube ใหม่ทำไม เว็บล่มเหรอ เว็บล่มเหรอคะ เว็บล่มเหรอ เอาจริงดิ เว็บล่มตอนนี้เนี่ยนะ ตอนที่ฉันจะทำเนี่ยนะ ทำไมใจร้ายแบบเนี้ยเราจะพูดอะไรอ่ะ ทุกคน ไม่นะทำไมฉันเข้าไม่ได้อ่ะ ไม่นะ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  ลองเข้าจากเบราว์เซอร์อื่นดูแล้วกันนะChrome ถ้าสมมุติเป็น Google Chrome ล่ะ อ๋อใช่ไหมทุกคน เว็บล่มจริง <laughs> นี่ฉันเป็นตัวอะไรอะทุกคนทำไมตัวจะทำอะไรสักอย่างให้มันดีๆมันก็เว็บล่มอะโอ้ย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 เข้าได้ปกตินะครับเหรอ อ้าวเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคุณฟินเนลก็เข้าได้แต่ทำไมคุณฟ้าเข้าไม่ได้อ้าวยังไงกันแน่เนี่ย หนูงงค่ะ หนูงงมากตอนนี้ เอ้ยจริง โดนเว็บแกล้ง โดนเว็บแกล้งเฉยเลยเอา เอา โอเคไม่เป็นไรดวงซวยเหรอถ้างั้น เรามาคุยเรื่องที่ ถามในนี้ไหมหรือยังไงอ่ะได้แล้วเหรอได้แล้วอ่ะได้แล้วได้แล้วโอเคโอ้ย ขอบคุณค่ะโอ้เมื่อกี้มันล่ม ล่มจริงทุกคนอะไรกันครับเนี่ย ไม่นะ ไม่นะหมาน้อย หมาน้อยโดนแกงแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เออมันเหมือนจะล่มเรื่อยๆเลยอะค่ะทุกคนวันนี้คือวันแห่งการดูนี่เหรอ แบบว่า แห่งการ บลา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 อะไรพวกนี้ โอเค งั้นเราจะไม่เสียเวลาในการตอบแบบเยอะๆแล้วค่ะเรา ว่าเราจะพูดไปเลยดีกว่ามันไม่งั้นเสียเวลามากเลยใช่ไหม มัน12 นาทีแล้วเนี่ย ใจวูบใจวูบโอเคมา เรื่องอะไรที่จำได้แต่ก็ลืมทุกทีก็เรื่องพล็อตที่คิดไว้ในหัวเนอะแบบจะทำนิยายอะไรสักอย่างส่วนครั้งล่าสุดที่ทำอาหารกินเองมาม่าขอไม่นับละกันครั้งล่าสุดเลยก็ ตอนที่ทำไข่ดาวได้ไหมทอดไข่ดาวให้คนในครอบครัวกินน่าจะเป็นตอน เดือนที่แล้วเหรอคะ <laughs> แฮ่ๆโอ้ย ไม่เป็นไรนะครับโอ้โอขอบคุณค่ะคุณฟีเนลแล้วก็ขอบคุณ
ไรนะครับโอโอ
ตอนที่โดเนทมาเองตอนก่อนจะเปิดไลฟ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไว้ โอเคแล้วก็ <clears throat> เครื่องดนตรีที่ตัวเองมั่นใจว่าสามารถเล่นได้เน้นเล่นได้เป็นพอ <clears throat> ก็คงจะเป็นเมโลเดียนค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่อยู่วงดุริยางค์ของโรงเรียนเป็นคนเป่าเมโลเดียน โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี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 ทีเลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโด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 อะไรแบบเนี้ยค่ะใช่ก็จำโน้ตได้ว่าต้องอะไรยังไงต้องเล่นยังไงก็น่าจะเป็นเมโลเดียนค่ะที่เล่นได้ เป่าพูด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 แล้วก็กดดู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  แต่ก็อยากลองเล่นคีย์บอร์ดดูจังเลยนะต้องซื้อมาเล่นซะแล้วล่ะ ชอบห้องที่มีหน้าต่างเยอะๆหรือว่าชอบห้องที่มีแค่หน้าต่างเดียวหรือไม่มีเลย อยากได้หน้าต่างเดียวแต่เป็นหน้าต่างที่ใหญ่ๆแล้วก็เป็นกระจกใสๆที่มีม่านทึบๆบังปิด ใช่ค่ะเป็นกระจกกันเสียงด้วยใช่แล้วกันเสียงเด็กเจียวจ้าว เสียงจิ้งจกด้วยโอเค ดีแล้วค่ะไม่โดนแดดดีร่มได้แล้วครับไม่นะคุณเซโดนแกล้งอะไรเนี่ยโอเค เป็นที่เน็ตส่วนบุคคลครับถ้าคนอื่นเข้าได้เซเข้าไว้ได้ไปที่เน็ตบ้านของคุณเซแล้วแหละเอ๊ะอ๋อเมื่อกี้เน็ตนะ เน็ตมันล่มนะโอ้ยทำไมต้องทำเสียงเนอะโอเคอ่ะนี่มันกี่นาทีแล้ว14นาทีแล้วโอเค เครื่องดื่มที่ชอบจนสามารถสั่งกินได้ทุกวัน เอาเป็นชาเขียวแล้วกันเพราะนี่ก็ยังไม่เลิกกินชาเขียวเลยแต่ว่าก็มีอีกอันคือโอวัลตินกับไมโลแต่ถ้าเป็นไมโลเนี่ยก็อยากจะชงกินเองมันอร่อยมากกว่าแต่ถ้าอันที่จะให้คนอื่นชงให้ก็คงจะเป็นโอวัลตินเพราะว่าชงแล้วไม่เคยอร่อยเลยค่ะ การเสียงจิ้งจกนี่ไม่น่าได้นะมันน่าจะได้ละน่า อยากทำอย่างนั้นบ้างจังเลยนะโอเค รู้สึกยังไงกับสมาชิกใหม่ของเมสเซจครับ สมาชิกใหม่ของเมสเซจเหรอรู้สึกว่าเขาน่ารักจังเลยนะเป็นผู้หญิงผมสีชมพูสินะใช่ไหมใครก็ไม่รู้เนาะหน้าตาคุ้นๆเหมือน IO พวกเราเลยก็ พรุ่งนี้ก็อย่าไปลืมอย่าลืมไปดูเขาด้วยนะโอเคคุณเซเคยเหนื่อยหรือท้อมากๆไหมครับมีวิธีแก้ไหมอ่ะฉันเพิ่งท้อไปไม่นานเองค่ะ <laughs> ก็มันจะสัมผัสได้จากการที่เราไม่ไลฟ์1วันอะไรแบบนี้เราตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรายังไม่โอเคเราก็เลยแบบว่าไม่ไลฟ์ดีกว่าแต่คือในความรู้สึกใจจริงมันก็แบบอยากไลฟ์จังเลยอยากไลฟ์อยากไลฟ์มากๆอยากเจอทุกคนแต่ว่าแต่หัวใจมันก็ยังไม่พร้อมกลัวว่าเดี๋ยวมันพูดมาอะไรเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันใช่ค่ะ แล้วตอนนี้มันก็ยังไม่โอเคหรอกแต่ว่าเราคิดถึงทุกคนเราก็เลยมา นี่เฉยๆโอ้พูดไปแล้วจะร้องไห้บ้าจริงน้ำตาฉันแตกง่ายจังเลยช่วงนี้น่าจะเป็นเพราะว่า เมน ไม่ใช่เป็นเพราะเมนแน่นอนเมนหมดไปแล้วแต่ช่างมันเถอะค่ะเอาเป็นว่าก็คิดถึงทุกคนนะคะขอบคุณที่มาดูกันนะ คุณเซเคยอ้าวอันนี้อ่านไปแล้วนี่โอเคป่ะไปอันที่หนึ่งเลย มีเพลงแนะนำไหมคะเพลงที่คุณชอบก็ได้ค่ะ เพลงที่เราชอบช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเดี๋ยวขอเปิด Spotify ก่อนนะ เพลงที่ ต้องฟังเลยเนี่ยเราคิดว่าเราคงจะส่งเพลงสากลให้แล้วกันนะ จะเป็นเพลง เออตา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  เนี่ยค่ะเสียงยังไม่ไหวเลย ฮะ
โอโอ
โอ้สู้
สู้ๆครับคิดถึงเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะคุณฟินเนลสำหรับการ donate มานะโอเค ก็คงจะเป็นเพลงที่เราร้องบ่อยๆเป็น She Likes Spring I Prefer Winter ใช่ Go get it Go give it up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  this year ชอบค่ะชอบของรู้สึกว่าจะอ่านว่า โซ โซ โซชายโซชิวโซชายโซชาย เนาะ SLC อ๋อเดี๋ยวพิมพ์เลยดีกว่า มีเพลงแนะนำไหมคะเนี่ยเพราะว่าเราชอบเรื่องเพลงมากเลยพอมีคนมาบอกว่าให้แบ่งปันเพลงแล้วมันก็ต้องแบบว่าสักหน่อยหรือเปล่า She Likes Spring เป็นเพลงที่ชอบมากๆมันดูโรแมนติกดี เหมือนแบบว่า นี่ ถึงฉันจะชอบอันนี้แต่ว่าเธอชอบอันนี้ใช่ไหมฉันจำได้นะแล้วฉันก็จะเอามันมาให้เธออะไรแบบเนี้ยมันโรแมนติกดีเราชอบนะ อะไรแดงๆเอ๊ะ อ๋อโอเคช่างมันเถอะ แล้วก็ SCHLD โอเค กำลังหาซื้อไมค์กับหูฟังดีๆเดี๋ยวขอฉันตัดข้อนี้ออกไปก่อนนะคะ คุณเซฟังเพลงแนวไหนครับมีเพลงเทคนิคยังไงให้ร้องเพลงเพราะครับ <gasps> โอ้มาถามกับคนที่ร้องเสียงหลงอยู่ตลอดเวลาซะด้วยสิ เราด้วยความที่เราชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กเนี่ยเดี๋ยวตอบไปทีละคำถามดีกว่าโอเคตอนนี้18นาทีแล้วคุณเซชอบฟังเพลงแนวไหนเราชอบฟัง ทุกแนวเลยได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ถ้าแนวหลักก็คือป๊อปใช่แล้วเมื่อก่อนตอนเด็กๆชอบฟังเพลงร็อกคือเมื่อก่อน เขาเรียกไงดีในช่วงสมัยที่กำลังเป็นวัยต่อต้านก็ฟังเพลงร็อกเพราะแบบว่ามันสนุกมากเลยมันดูเท่สุดๆไปเลยล่ะแล้วมันก็กระแทกกระทันดี แต่พอโตขึ้นมาแบบนี้รู้สึกว่าการที่ฟังเพลงป๊อปเพลงสบายๆมันก็ดีนะ เอาเป็นว่าป๊อป R&B อะไรพวกนี้จะชอบฟัง เพลงแรปก็ชอบแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ฟังบ่อยหรอกไม่ฟังบ่อยเท่าป๊อป ป๊อปนี่ก็จะเป็น J-pop K-pop แล้วก็ป๊อปเฉยๆแบบป๊อปแบบสากลอะไรพวกนี้เลยหรือป๊อปของไทยก็ชอบก็คือเพลงป๊อปมันกินง่ายฟังง่ายแล้วก็ ร้องง่ายร้องตามได้สะดวกโอเค แล้วก็มีเทคนิคยังไงให้ร้องเพลงเพราะครับเราใช้การบึนบึนปากอะทุกคนแบบ bubble ใช่ไหมคุณเลริมเรียกมันว่า bubble ซึ่งฉันก็ไม่ค่อยได้ bubble หรอกแต่ว่าพอตอนนั้นที่เคย bubble ไปเหมือนเคยเล่าไปแล้วล่ะแต่ก็พอ bubble แบบ เนี่ยเห็นป่ะแล้วเสร็จแล้วเสียงเราก็จะดูดีขึ้นมาอีกหลายระดับเลยล่ะจากเสียงที่แบบสั่นๆแบบ อย่างนี้ก็จะกลายเป็นเสียง อ๋อมันรับไหมเนี่ย โอเคได้อยู่แหละ <laughs> นั่นแหละนะทุกคนมันก็จะ มันทำให้เสียงดูทรงพลังมากขึ้น แล้วก็การที่ฟังเพลงบ่อยๆแล้วก็เหมือนเราฟังเสียงตัวเองไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วยอันนี้ก็ดีนะ แบบว่าเราเป็นคนที่ถ้าใส่หูฟังสองข้างเราจะเสียงหลงมากเลยแต่ถ้าสมมุติเราเอาหูฟังออกมาข้างนึงแล้วเราได้ยินเสียงตัวเองเราจะรู้สึกว่าโอเคฉันจะรู้แล้วล่ะว่าฉันควรจะเอาเสียงไปในทางไหนอะไรแบบเนี้ย วอร์มปากวอร์มเสียงโอเค ต่อไปเมื่อไหร่จะเลิกกับคุณ ฮะ เมื่อไหร่จะเลิกกับคุณเลริมโอ้ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่านะแล้วก็ ยังไงดีอะ เราคิดว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วก็ ไม่ใช่ เร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่ ในอนาคตด้วย ฉันไม่เลิกฉันไม่เลิกหรอกถ้าเลิกแล้วฉันจะกินอะไรอ้าวไม่ใช่อยากเป็นคนน่ารักต้องทำอย่างไรครับ ต้อง ก็เป็นตัวของตัวเองเราคิดว่าการที่ทำตัวเป็นธรรมชาตินั่นแหละคือความน่ารักของแต่ละคนน่ะคือแต่ละคนก็มีความน่ารักที่ต่างกันใช่ไหมอย่างเช่นคุณเลลิมที่มีเสียงน่ารักแล้วนิสัยก็ยังน่ารักแล้วก็ยังแบบว่าพูดเพราะอะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ยังเป็นคนใส่ซื่อเด๋อๆด้วยเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมกันหลอมรวมกันทำให้เขาน่ารักแต่กับการ ถ้ามองไปที่คุณเนลินแล้วเนี่ยคุณเนลินก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ต่างกับคุณเลลิมใช่ไหมคุณเนลินก็คือวันนี้ที่เห็นไปก็ไลฟ์สตรีมด่าแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเขาน่ารักเพราะอะไรคือ ด้วยความจริงใจของเขาเหรอมั้ง เขาวันนี้เรานั่งฟังดูแล้วถึงมันจะสะเทือนใจเรานิดนึงว่าแบบอุ้ยด่าแรงจังเลยแต่มันก็แบบ เราว่าเขาน่ารักดีอะมันเหมือนแบบการได้เราไปปั่นประสาทการที่เราได้ไปปั่นประสาทเขา มันก็น่ารักดีมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาพูดคำอะไรมันก็ดูน่ารักไปเลย เอ๊ะหรือว่ามันอยู่ที่นิสัยคนถ้าเรานิสัยน่ารักเราก็จะมองคนนั้นน่ารักอะไรแบบนี้ คุณเนลินนิสัยน่ารักคุณเลลิมก็นิสัยน่ารักเออว่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับภายนอกเลยเนอะน่าจะเกี่ยวกับที่นิสัยเราว่าเรามองคนที่นิสัยน่ะ โอเค แล้วก็ อุ้ย จะหมดเวลาแล้วเหลืออีกประมาณ 8 นาทีเองค่ะทุกคน โอเคกำลังหาซื้อไมค์กับหูฟังดีๆครับ ของเก่ามันพังแล้วควรซื้อรุ่นไหนดีครับ งั้นเราก็จะ scope ราคาให้ก่อนเลยนะ ถ้าสมมุติว่าอยากได้ไมค์ดีๆ เอาไว้ร้องเพลง ก็ควรจะเป็นราคาประมาณ 2,000 ขึ้นไปนะ เราคิดว่าอันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ อย่าง ไมค์ที่เราแนะนำแบบไมค์ USB อะไรเงี้ย เราคิดว่ามันก็ดีนะ ไม่ คุณภาพใช้ได้เลยก็จะมีอะไร มีหยอดเหรียญต่อเวลาไหมครับ ไม่มีค่ะ คือ ช่วงนี้มันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไหมครับ
เดี๋ยวรอให้เราเข้มแข็งกว่านี้เดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์อย่างดีๆนะคะ ตอนนี้เริ่มเสียงสั่นแล้วเหมือนกัน อะไรกันเนี่ย ฉันเป็นไร อ่อนไหว อ่อนไหว โอเคมา ต่อไปก็ นั่นแหละค่ะ ก็มีฟิฟฟิฟไฟฟิฟไฟฟิฟไลอะไรสักอย่างฟิฟไฟอันนี้เป็นที่คุณยูคิเจเขาก็ได้ไปซื้อมาลองใช้ เรารู้สึกว่า คือเราเป็นคน anti ไมค์ที่มันแบบราคาถูกมาก เพราะว่า เราเคยซื้อ BM 800 มา ซึ่งเป็นไมค์ตลาดมากเลยทุกคน ใช่ แล้ว คือเสียงเรามันกระจอกมากๆ เรา ไม่พูดว่ากระจอกแล้วกัน เอาเป็นว่าไมค์มันไม่ดี ไม่ว่าจะไปเสียบอะไรก็ ไม่ดี ใช่ ราคาที่ตั้งไว้ก็เลยคิดว่า 2,000 น่าจะเป็นเสียงในการร้องเพลงที่ดีที่สุด ส่วนถ้าถามว่าเวลาไลฟ์สตรีมหรือพูดหรืออะไรอย่างนี้ แนะนำไมค์ตัวไหน ก็คงจะเป็น HyperX หรอมั้งสำหรับเรานะ คือ ต้องพูดว่า HyperX เนี่ย อันนี้ก็คือตัวนี้ที่เราใช้อยู่ ซึ่งในความคิดเรามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ไม่ได้ดีเท่าไมค์ XLR ที่ไมค์ XLR คือไมค์ร้องเพลงที่ เราเอาไว้ re-debut นะถ้าทุกคนไปได้ยินเสียงไมค์ตอน re-debut ทุกคนจะรู้สึกว่า เออแม่งต่างกันมากๆเลย เออมันไม่ต่างมากหรอก แต่ว่าถ้าทุกคนฟังก็จะรู้สึกว่ามันต่างนะ ด้วยมวลเนื้อเสียงอะไรพวกนี้มัน รู้สึกไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าสมมติเอามา stream เกมหรือไลฟ์หรือพูดคุยธรรมดามันก็โอเคนะ มันมีฟังก์ชันที่ครบครันแล้วก็ด้วยราคาแค่นี้เราว่ามันคุ้มมากเลย เราก็เลยซื้อมาใช่ เราก็แต่ก็แอบผิดหวังตรงเสียงนิดนึง แต่คือ ถ้าเราเอามาแค่เล่นเกมมันก็ดี เอามาพูดคุยกับเพื่อนให้มันชัดๆมันก็ดี แต่ถ้าเอามาร้องเพลงก็ขอแนะนำว่าให้เป็น 2-3 พัน up ดีกว่า ใช่ ส่วนหูฟังที่ดีนั้นขึ้นอยู่กับคนค่ะ เพราะว่าชอบแบบ beat หนักเสียงใสชอบเขาเรียกอะไรเบสเบสเบสหนักเสียงใสว้าใช่ไหมที่เสียงออกมาเป็นผู้ชายปะ ใช่ไมค์ตัวนั้นแหละนาง BM 800น่ะ กระจอกมาก เออไม่มันไม่ดีเท่าไหร่แหละค่ะ ให้ตายเถอะ เออ นั่นแหละ มันแย่มากเลย คือเราจะไม่แนะนำโดยตรง แต่ว่าเราจะ scope ราคาให้ง่าย ๆ ถ้าเป็นหูฟังเหรอ หูฟังก็อยากแนะนำให้เป็น อ่ะถ้าสมมติคุณชอบเล่นเกมเฉยๆ คุณก็ซื้อหูฟัง gaming ไง แต่ว่า หูฟัง gaming เนี่ยก็ ฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่ได้ชอบหูฟัง gaming เอาเป็นว่า ไอ้5.1หรือว่า 2.0มันไม่ต่างกันเท่าไหร่มันเรียกอย่างนี้ใช่ปะเอาเป็นว่าแบบสเตอริโอกับ 5.5.1 เนาะ 7.1 อ่ะ5 5 5 5 5.1 7.1 ใช่ 7.1 เนี่ยมันเราสำหรับเรามันไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นเกมที่แบบว่า FPS จ๋าที่มันต้องแบบคอยฟังเสียงรอบข้างอะไรขนาดนั้นเราก็ใช้หูฟังฟังเพลงธรรมดาเพราะว่าเราฟังเพลงบ่อย ก็คือถ้าไปหูฟังเล่นเกมเราแนะนำไม่ได้เลยค่ะแต่ถ้าเป็นหูฟังฟังเพลงธรรมดาหรือว่าดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้หูฟังดูหนังแนะนำเป็น <coughs> รุ่นที่ทุกคน เรารู้สึกว่าเสียง เขาเรียกว่าอะไรวะ เสียงเบสเสียงอะไรพวกนี้มันมาเสียงกีตาร์มันมาดีก็ของ Marshall แต่เป็นรุ่นมอนิเตอร์นะอันนี้เราไม่เคยลองใช้ Mark II หรืออะไรพวกนี้เราก็เลยไม่รู้ว่า เอ้ย Major 2 Major อะไรสักอย่างนึงก็เราก็เลยไม่รู้ว่ามัน คุณภาพดีไหมแล้วก็ไม่เคยใช้ ฉันไม่ใช้ earbud ดีกว่าเอาอย่างนี้ earbud ที่ฉันใช้มีอย่างเดียวคือ earbud ของiPhone ค่ะเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเอาเป็นว่าแล้วก็คือสิ่งที่แนะนำได้คือ headphone ใช่ไหม headphone รุ่นที่แนะนำก็จะเป็น Sony เนอะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังใช้อยู่เป็น Sony 1000 อะไรนะ มันตกรุ่นไปแล้วอ่ะ X X X M X 3อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละลืมอยากจะเปลี่ยนใหม่จะแย่อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่ามันก็ดีมันตัดเสียงรบกวนแต่ถ้าคุณไม่ได้อยากจะได้ที่มันตัดเสียงรบกวนขนาดนั้นคุณก็ ใช้เป็น on ear นะมันจะได้ไม่หนีบหูไม่ปวดหัวหนักด้วยเนาะแต่ของเราคือเรา อยากได้ความแบบชัดเจนของเนื้อเสียงแล้วก็ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนอะไรเพราะว่าเหมือนเราต้องเดินทางบ่อยๆเมื่อก่อนอะนะเราก็เลยเลือกมามันจะได้แบบตัดเสียงรบกวนได้อะไรได้ฟังก์ชันมันก็ดีมันก็ครบแต่ว่ามันราคาหมื่นอัพซึ่งตอนนี้ราคามันลดแล้วน่าจะเหลือประมาณ 9,000 หรือ 6,000 เนี่ยแหละใช่โคตรแย่เลยทำไมฉันไปซื้อตอนนี้วะเนี่ยโอเคแล้วต่อไปก็ ดีครับคุณเซสวัสดีคุณมิสเตอร์แลลี่ด้วยนะลาวี่แลลี่อะไรล่ะเป็นรถเลย อ่ะนั่นมันลาเล่น ช่างมันเถอะ คิดว่าอะไรนี้จะเก็บไหมครับเก็บค่ะเพราะว่าไงก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันเสียหายอยู่แล้ว ส่วนหูฟังอีกรุ่นที่เราแนะนำก็คือ Bose BOSE เพราะว่า อันนี้คือเนื้อเสียงมันดีมากเลยทุกคนอยากแนะนำให้ไปฟังกัน เป็นรุ่นที่แบบ คนไทยรู้จักไหมเราว่าถ้าเล่นหูฟังน่าจะรู้จักกัน หรือไม่อาจจะเห็นตามลำโพงตามร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้เขาใช้ Bose กันซึ่งมันดีนะทุกคนทุกคนต้องลองนะทุกคนต้องเลิกติดแบรนด์แบบว่าเอ้ยไปใช้ของ Beats ไปใช้ Monster Beats Mon Beats Beats ใช่ ใช่ สตูดิโอคือแบบ ของพวกนั้นน่ะ อย่างเช่น AirPods เนี่ย สำหรับฉันมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแล้วก็ มันก็แล้วแต่คนจริงๆก็ไม่อยากจะไป discredit เขาแล้วแหละเพราะเป็นว่ามันก็แล้วแต่คนส่วนเราเนี่ยชอบเนื้อเสียงที่มันชัดเจน แน่นๆเน้นๆที่ตัวเนื้อเสียงเลยอะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อ Bose มาฮะเราซื้อโซนี่เพราะว่าโซนี่มันปรับได้นะมันแบบ มันยืดหยุ่นนะมันเป็นกลางเราก็เลยชอบแค่นั้นแหละ เราซื้อแค่อันที่รู้สึกว่าราคามันคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะซื้อเท่านั้นเองโอ้ยพูดเล่นไปกันแล้วโอเค มันจะ30นาทีหรือยังโอเคเลย1นาทีเท่านั้นโอเคของแพงเท่านั้นเลยอะของแพงเหรองั้น แต่คือหูฟังที่ไม่แนะนำก็มีนะคะเป็นหูฟังของเซตืสค่ะห้ามไปซื้อเด็ดขาดนะคะ199อะไรพวกนี้คือไม่อยากให้ทุกคนหูเสียกันนะคะมันสำคัญนะทุกคนหูของพวกเรามีค่าเราอย่าเอาหูเราไปทิ้งกับเงินราคา199ดีกว่าไหม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะเนาะก็เหมือนกับคนที่แบบสามารถซื้อ ลิป ตามตลาดนัดหรือว่าแป้งตามตลาดนัดมาแต่งแล้วสวยแต่ว่าคนที่แบบซื้อแล้วแพ้มันก็มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับจริตแล้วก็จรรยาบรรณเอ้ยหมายถึงจริตแล้วก็ความเรื่องมากในแต่ละคนค่ะก็มันจะถึงเวลาที่จะต้องปิดแล้วถ้างั้นก็สวัสดีนะคะทุกคนขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีแล้วก็ตื่นขึ้นมาอย่างสดใสนะคะ เหมือนแรปเลยวันนี้มันก็ไม่ได้แรปแต่ว่าวันนี้เหมือนพอจะพูดเรื่องหูฟังแล้วก็ ปุ้ง พูดเรื่องหูฟังทีไรอยากจะยาวทุกทีเลยขอโทษนะคะคือพยายามย่นให้กระชับที่สุดเอาเป็นว่าถ้าชอบหูฟัง gaming หรือชอบหูฟังฟังเพลงอะไรลองเลือกดูค่ะ